สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับ Haval Jolion คันสีแดงคันนี้เลยค่ะ ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ วันนี้เราจะพาไปดูระบบการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้ากันนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ฟังก์ชันการใช้งานค่ะ โดยฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับปุ่มนี้นะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่แบบนี้จะมีไฟขึ้นมาตรงปุ่มค่ะ ปุ่มนี้สามารถทำได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดฝาท้ายด้วยการกดแช่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะมีปุ่มสำหรับปิดฝาท้ายคือปุ่มนี้นะคะ เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายด้วยการกดลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงปุ่มเปิดเดิมของรถตรงนี้นะคะ เราก็สามารถสั่งการเปิดฝาท้ายได้เหมือนเดิมด้วยการกดลงไปแบบนี้หนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีบกันให้ดูนะคะ โอเค ส่วนฟังก์ชันต่อมาค่ะ จะเป็นการสั่งเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ โดยเราจะกดแช่ไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทกันอีกรอบนึงค่ะ กดไปที่ปุ่มเดิมนะคะ กดแช่แบบนี้เลย แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานสุดท้ายนะคะ ก็คือ Kick Sensor ค่ะ ฟังก์ชันเท้าเตะ เราสามารถทำได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดฝาท้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้งนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
We get wild, but I keep it low key.